All New PCX 160 ยืนยันวันเปิดตัวแล้วในอีกครึ่งเดือนเป็นโมเดลแรกของปี 2025 หลังจากที่ไทย Honda เราปล่อยให้ทางอินโดนีเซีย ชิงเปิดตัวตัดหน้าไปก่อนสำหรับ PCX 160 เพราะตามธรรมเนียมครับ PCX 160 เนี่ยจะเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยช่วงต้นปี แต่ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วอินโดนีเซียกลับชิงเปิดตัวตัดหน้าเราไปก่อนแบบ World Premiere นั่นจึงทำให้เราครับทำบทวิเคราะห์การเปิดตัวของ PCX 160 MY 2025 ไปแล้ว และก็เป็นตามที่เราวิเคราะห์อย่างถูกต้องเลย ก็คือว่าไทย Honda ได้เคาะวันเปิดตัวของมันออกมาอย่างเป็นทางการในงานแถลงข่าวนโยบายประจำปี ต้นปี 2025 ก็คือวันที่ 9 มกราคมที่จะถึงนี้ เรียกว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นที่ใครรอโมเดลนี้ คุณก็เตรียมเก็บเงินรอจองซื้อกันได้เลยสำหรับรายละเอียดหลักๆของ PCX 160 นะครับ แน่นอนว่ามันยังมากับขุมกำลังเดิมก็คือ ESP Plus 157 cc แต่หลักๆ คือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของรายละเอียดรูปลักษณ์แล้วก็การเพิ่มจอสี TFT เข้ามาให้สำหรับรายละเอียด detail ของ PCX 160 ครับ เราได้ทำไปแล้ว ตอนที่มันเปิดตัวที่อินโดนีเซีย รวมไปถึงผมได้พาชม PCX 125 ที่เป็น body เดียวกับ PCX 160 ในไทยที่จะเปิดตัวนี้ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถไปย้อนดูคลิปนั้นกันก่อนได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน เอาเป็นว่าใครก็ตามที่รอโมเดลนี้ยังไงคุณคอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อย และอย่าลืมฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยเพราะเราจะรีบอัปเดตข่าวสารกันสดๆ ร้อนๆ แบบเรียลไทม์ในงานเปิดตัวกันเลย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ